รัฐธรรมนูญเนี่ยให้ศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ ให้ความเป็นมนุษย์ รัฐธรรมนูญไม่ได้แบ่งชั้นวรรณะไม่ได้แบ่งความรู้ไม่ได้แบ่งยศถาบรรดาศักดิ์นะครับเพราะรัฐธรรมนูญให้หนึ่งเสียงเท่ากัน
ความเป็นคนชอบเรียนและเรียนเก่ง กลายเป็นข้อเด่นของดร.ทักษิณที่ญาติพี่น้องรวมถึงคนใกล้ชิดต่างยอมรับ อย่างไรก็ตามดร.ทักษิณก็ไม่ใช่เด็กเรียนที่จมอยู่กับกองตำราอย่างเดียว อีกด้านหนึ่งของชีวิตวัยเยาว์ในฐานะลูกพ่อค้า ทำให้ดร.ทักษิณผ่านประสบการณ์ทำงาน ค้าขาย เรียนรู้ การทำธุรกิจจากการติดตามผู้เป็นบิดาไปเกือบทุกที่ทุกแห่ง หลังเวลาเรียนเขากลายเป็นเด็กเดินขายหวานเย็น ช่วยขายมอเตอร์ไซค์ ขายอะไหล่หน้าร้าน ออกไปติดตามทวงหนี้ ช่วยงานบัญชีที่ธนาคาร เป็นพนักงานโรงหนัง แม้กระทั่งงานปล่อยรถ ขับรถเมล์ก็เคยทำมาแล้ว ประสบการณ์หลากหลายของดร.ทักษิณในวัยเยาว์นั้น ส่วนหนึ่งเนื่องเพราะคุณพ่อเลิศ เป็นคนที่สนใจในธุรกิจหลายประเภท แบบอย่างจากบิดาซึ่งเป็นนักธุรกิจที่มองไกล สนใจความรู้วิทยากรใหม่อยู่เสมอ ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่เขาได้รับการถ่ายทอดติดตัวมา พันตำรวจโทดร.ทักษิณ เกิดเมื่อวันที่ 26 กรกฎาคม พ.ศ. 2492 ที่อำเภอสันกำแพง จังหวัดเชียงใหม่ เป็นบุตรคนที่สองในจำนวน 10 คนของนายเลิศและนางยินดีชินวัตร จบการศึกษาจากโรงเรียนมงฟอร์ตวิทยาลัย และศึกษาต่อระดับอุดมศึกษาที่โรงเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ 10 พ.ศ. 2512 และโรงเรียนนายร้อยตำรวจรุ่นที่ 26 พ.ศ. 2516 โดยสอบได้คะแนนเป็นที่ 1 ของรุ่น ต่อมาพันตำรวจโทดร.ทักษิณได้ศึกษาต่อในระดับปริญญาโท ได้รับทุนกพ.ศึกษาต่อสาขากระบวนการยุติธรรม ที่มหาลัยอีสเทิร์นเคนตักกี้ สำเร็จการศึกษาในปี พ.ศ. 2518 และได้ศึกษาต่อในระดับปริญญาเอกในสาขาเดียวกัน ที่มหาวิทยาลัยแซมฮิลตันสเตท ได้รับดุษฎีบัณฑิตในปี พ.ศ. 2521 พันตำรวจโทดร.ทักษิณได้เริ่มทำงานโดยเป็นหัวหน้าแผนกแผน 6 กองวิจัยและวางแผน กองบัญชาการตำรวจนครบาล รองผู้อำนวยการศูนย์ประมวลข่าวสาร กองบัญชาการตำรวจนครบาล และอาจารย์ประจำโรงเรียนนายร้อยตำรวจตามลำดับ จนกระทั่งในปี พ.ศ. 2523 พันตำรวจโทดร.ทักษิณได้เริ่มทำธุรกิจส่วนตัวหลายอย่าง ควบคู่ไปกับการรับราชการตำรวจ เช่น ค้าขายผ้าไหม ซื้อภาพยนตร์ฉาย กิจการโรงภาพยนตร์ ธุรกิจคอนโดมิเนียม แต่กลับประสบความล้มเหลว เป็นหนี้สินล้นพ้นตัว ระหว่างนั้นได้ลาออกจากราชการ ต่อมาในปี พ.ศ. 2526 พันตำรวจโท ดร.ทักษิณได้ก่อตั้งและเป็นประธานกรรมการบริษัทชินวัตรคอมพิวเตอร์จำกัด ชื่อเดิมห้างหุ้นส่วนจำกัด ICSI ปัจจุบันได้เข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย และเปลี่ยนชื่อเป็นบริษัทชินคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน มีนายบุญคี ปังสิริ เป็นประธานคณะกรรมการบริหาร ดำเนินธุรกิจให้เช่าคอมพิวเตอร์แก่สำนักงานต่างๆ และได้ขยายกิจการไปสู่การให้บริการวิทยุติดตามตัว โทรศัพท์เคลื่อนที่ ดาวเทียม และโทรคมนาคม ครบวงจรนำไปสู่การชำระหนี้สินในช่วงแรกของการทำธุรกิจ และประสบผลสำเร็จทางธุรกิจในที่สุด จากนั้นไม่นานก็เข้าดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ ในสมัยรัฐบาลนายชวนหลีกภัย และในปีต่อมา พ.ศ. 2538 ได้เข้ารับตำแหน่งหัวหน้าพรรคพลังธรรม ต่อจากจำลองศรีเมือง และดำรงตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีในสมัยรัฐบาลนายบรรหารศิลปอาชา ในปี พ.ศ. 2539 ดำรงตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีในสมัยรัฐบาลพลเอกชวลิต ยงใจยุทธ เมื่อวันที่ 14 กรกฎาคม พ.ศ. 2541 พันตำรวจโท ดร.ทักษิณได้ก่อตั้งพรรคไทยรักไทย และดำรงตำแหน่งหัวหน้าพรรค จนในที่สุดได้ขึ้นสู่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีในวันที่ 9 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2544 รัฐบาลพันตำรวจโท ดร.ทักษิณในสมัยแรกดำเนินนโยบายต่างๆที่ได้รับความนิยมจากประชาชน เช่น การพักชำระหนี้เกษตรกร โครงการ 30 บาทรักษาทุกโรค โครงการบ้านเอื้ออาทร เป็นต้น นโยบายอื่นๆในด้านสังคมได้แก่ การปราบปรามผู้มีอิทธิพล และการจำหน่ายสลากเลขท้าย 3 ตัว 2 ตัวของรัฐบาล โดยนำรายได้จากการจำหน่ายส่วนหนึ่งไปเป็นทุนการศึกษาสำหรับเยาวชนที่ครอบครัวมีฐานะยากจน ที่ผ่านสอบคัดเลือกในระดับอำเภอ เพื่อส่งไปศึกษาต่อยังต่างประเทศ ตามสาขาที่นักเรียนทุนต้องการ โดยไม่มีภาระผูกพันต้องใช้ทุนแก่ราชการ ทั้งยังสามารถลดปัญหาจากการค้าหวยเถื่อนได้อย่างเป็นรูปธรรม การบริหารประเทศของดร.ทักษิณ ชินวัตร เป็นที่ชื่นชอบของประชาชนอย่างรวดเร็วด้วยสไตล์การบริหารแบบนักธุรกิจคือ รวดเร็ว ฉับไว ทันเหตุการณ์ พันตำรวจโท ดร.ทักษิณเข้ารับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีสมัยที่ 2 จากผลการเลือกตั้งเมื่อวันที่ 6 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2548 ด้วยคะแนนเสียงอันเป็นประวัติศาสตร์กว่า 19 ล้านเสียง โดยได้ตำแหน่งสสในสภาจำนวน 376 ที่นั่ง โดยคะแนนเสียงหลักของพรรคไทยรักไทยมาจากภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และกรุงเทพมหานคร ในกรุงเทพมหานครพรรคไทยรักไทยได้ถึง 32 ที่นั่งจาก 37 เขตเลือกตั้ง จากนโยบายเมกะโปรเจกต์สร้างรถไฟฟ้า 7 สาย จึงอาจกล่าวได้ว่ารัฐบาลพรรคไทยรักไทยสมัยที่ 2 นี้ เป็นรัฐบาลที่ได้รับการเลือกตั้งจากประชาชนทั่วทุกภาค ทั้งในเมืองและชนบท จึงเป็นรัฐบาลชุดแรกในประวัติศาสตร์ไทย ภายใต้ระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขที่มาจากพรรคการเมืองพรรคเดียว ซึ่งได้รับการเลือกตั้งเกินกึ่งหนึ่งของสภาผู้แทนราษฎร ผลการเลือกตั้งในครั้งนี้ทำให้การเมืองไทยมีแนวโน้มที่จะพัฒนาเข้าสู่ระบบสองพรรค ด้านเศรษฐกิจ โครงการ1ตำบล1ผลิตภัณฑ์ โอท็อป กองทุนหมู่บ้านหมู่บ้านละ1ล้านบาท เพื่อปล่อยกู้ให้ชาวนานำไปลงทุนทำงานสร้างรายได้ ชดใช้หนี้สินรัฐบาลมีต่อกองทุนการเงินระหว่างประเทศ IMF ด้านสาธารณสุข โครงการ 30 บาทรักษาทุกโรค ป้องกันและแก้ไขปัญหาการระบาดของไข้หวัดนกใน2ครั้งแรก คนไทยอาจจะมีมุมมองถึงพันตำรวจโททักษิณชินวัตรที่หลากหลาย แต่นักวิชาการหลายสำนักเห็นตรงกันว่า ยุคนายกพันตำรวจโททักษิณชินวัตรทำให้ชาวบ้านตระหนักได้ถึงคำว่าประชาธิปไตยกินได้ สวัสดีครับ